สวัสดีครับ ผมก๊อฟปิยวัฒน์พงศ์กิจวิพาทนะครับจากบริษัท Sector ประเทศไทยนะครับและอันนี้ก็คือคุณเอพวกเรานะครับดูแลสินค้าแบรนด์ ERGOTRON นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอการใช้งานของ Neo-Flex Cart นะครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะใช้เจ้าตัว ERGOTRON Neo-Flex Cart นี้ในชีวิตประจำวันเรา1วัน ว่าการใช้งานจะสะดวกสบายมากขึ้นยังไงได้บ้างค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นก็เราไปรับชมการใช้งานกันเลยครับ
ในส่วนของการใช้งานในแบบท่านั่งนะครับ ก็เหมือนกับเรามีโต๊ะทำงานดีๆ1ตัว ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่ในการทำงานของตัวโต๊ะได้มากขึ้น ตัวรถเข็นสามารถปรับระดับความสูงได้อย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยี Constant Force ที่ใช้แรงเพียงเล็กน้อยก็สามารถปรับระดับได้ แม้แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถปรับด้วยตัวเองได้ ด้วยความง่ายในการปรับระดับทำให้ผู้ใช้งานสามารถกำหนดได้ว่าจะปรับให้รองรับกับความสูงของเก้าอี้ หรือความสูงของผู้ใช้งานได้อย่างเหมาะสม จึงทำให้ได้ท่าที่เหมาะสมกับการทำงาน ตัวรถเข็นคันนี้นะครับก็จะสามารถปรับได้ทั้งแบบนั่งหรือยืน ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ซึ่งในระยะยาวจะส่งผลดีแก่ร่างกายของผู้ใช้งาน เนื่องจากปรับระดับโต๊ะให้เหมาะกับการใช้งานได้ ตัวโต๊ะสามารถวางแล็ปท็อปได้อย่างพอดี รองรับขนาดจอได้สูงสุดถึง 17 นิ้ว มีตัวล็อกจอเพื่อป้องกันแล็ปท็อปหล่น ในด้านการใช้งานก็ยังสามารถเข็นได้ง่าย เพราะตัวรถมีน้ำหนักที่เบา และมีช่องด้ามจับที่ขอบโต๊ะ ทำให้สามารถเข็นหรือลากได้ง่าย ตัวรถเข็นสามารถล็อกล้อให้อยู่กับที่เพื่อป้องกันการเลื่อนไหลได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ยังมีที่วางเครื่องสแกนบาร์โค้ด ทำให้สามารถหยิบใช้งานได้สะดวกมากๆเลย
มาสรุปในส่วนของจุดเด่นของเจ้ารถเข็นตัวนี้กันนะครับ ก็คือหลังจาก 1 วันที่เราใช้งานเจ้าตัว ERGOTRON Neo-Flex Cart ตัวนี้มาก็พบว่า มีข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในส่วนของการขยับร่างกายนะครับ ก็คือถ้าหากเรารู้สึกเมื่อย มันก็สามารถปรับให้มาเป็นโต๊ะแบบยืนได้ง่ายขึ้น เราก็สามารถยืนทำงานได้เลยนะครับ ก็จะช่วยให้แบบเราได้ยืดเส้นยืดสายไปในตัวด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับการใช้งานในมุมมองของผู้หญิงเองนะคะ เจ้าตัว Neo-Flex Cart คันนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย เพราะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสามารถปรับขึ้นลงได้ง่าย ด้วยแรงของผู้หญิงนะคะ แล้วก็สามารถ move เคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆของออฟฟิศได้สะดวกสบาย ไม่ติดขัดเลยค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ เราสรุปกันเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Sector Channel ผ่านช่องทาง YouTube ถ้าหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์หรือกดแชร์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากเรามีอัปเดตสินค้า Ergotron ก็จะมีการถ่ายทำแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับชมกันนะครับ ถ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ